ฮัลโหล
ฮัลโหลครับพี่
เฮ้ย เป๊ปซี่ พี่อยากได้รถคันว่ะ พี่ดูใน YouTube มา
ครับ
บี เอ็ม สามสองศูนย์ ดี แม่งโคตรสวยเลยอ่ะ พี่อยากได้อ่ะไปดูให้หน่อยได้ป่ะ
อืม โหพี่แล้วพี่ไม่ไปดูเองอ่ะ
โหยพี่เป็นคนรักษาสุขภาพช่วงนี้แม่งโควิดเยอะอ่ะช่วยหน่อยนะ
อ๋อที่ไหนอะครับพี่
อยู่แถวบ้านเองอ่ะ OpenRoad ไง
อ๋อโอเคได้ได้พี่เดี๋ยวผมเข้าไปดูให้นะครับ
เออ พี่รอข่าวจากเองนะ รบกวนด้วยรบกวนด้วย
ได้ครับผม
ขอบใจมาก
โอเคครับสวัสดีครับ
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination up.
อืม สวัสดีครับ สนใจรถคันไหนเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ
มาดูรถให้พี่ครับ
สนใจเป็นคันไหนครับ
คันนี้ครับ
ครับ
พี่ได้สอบถามราคามาทางไลน์แอดแล้วครับผมอยากมาดูสภาพรถครับ
ครับ ยินดีครับ เชิญเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปนะครับ
เฮ้ย แล้วสภาพเป็นไงวะ
เนี่ยพี่สวยเหมือนที่พี่ดูไว้เลย สีก็ยังใหม่รถไม่เคยมีอุบัติเหตุ แถมรถมือเดียวด้วยพี่ ภายในก็สะอาดมากๆเลยพี่ลองดู เป็นไงบ้างพี่ถูกใจไหม
แกมอย่างเงี้ย เดี๋ยว จัดไป
รถคันนี้นะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุครับ ของเราเนี่ยกว่าจะเลือกรถเข้ามาได้แต่ละคันนะครับ ตรวจละเอียดยิบครับ ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับตะเข็บต้องเดิมหมดเลยครับนะฮะรถประมูลรถเช่าเราก็ไม่ซื้อเข้ามานะครับนะฮะถ้าไม่มั่นใจสามารถใช้ให้ช่างตรวจสอบได้อย่างละเอียดเลยครับ
คนซื้ออยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมาเองที่นี่มีบริการส่งรถไหมครับ
สบายมากครับ เราจัดส่งได้เดี๋ยวคุณพี่เชิญด้านในเลยครับ
ต้องทำไงบ้างครับ
อ๋อสบายมากครับของทางร้านเราเนี่ยนะครับมีบริการตรวจเช็คโดยช่างผู้ชำนาญการมากกว่า ยี่สิบสี่ รายการนะครับก่อนส่งมอบนะฮะอยู่ต่างจังหวัดเราก็ส่งให้ได้ครับไม่ใช่ปัญหาเลยครับการทำสัญญานะครับ ระยะทางไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราครับลูกค้าอยู่ที่ไหนเราก็ทำสัญญาออนไลน์ได้ครับกรณีลูกค้าต้องการจัดไฟแนนซ์เราก็มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ที่เขาอยู่สาขาต่างจังหวัดเขาเซ็นให้ได้ครับในกรณีที่ซื้อเงินสดเราก็มีบริการส่งรถนะครับ
ถ้าผมจะซื้อรถคันนี้เลย ผมต้องมัดจำเท่าไหร่ครับ
ของเรานะครับถ้าซื้อเงินสดเนี่ยทางคุณลูกค้าเนี่ยมัดจำเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะส่งรถไปถึงที่บ้านคุณลูกค้าและส่วนที่เหลือคุณลูกค้าก็อาจจะโอนผ่านแอป จากที่บ้านได้เลยนะครับกรณีถ้าจัดไฟแนนซ์เราก็เก็บมัดจำแค่ หนึ่งหมื่น ครับนะแล้วก็ดำเนินเรื่องไฟแนนซ์จนแล้วเสร็จครับนะ ไม่ยุ่งยากครับอยู่ที่ไหนเราก็ส่งให้ได้ครับ
พอดีผมจะซื้อเงินสดครับ เดี๋ยวผมโอนมัดจำเลย